จากนักเตะที่ไร้ค่าที่มาดริด จากนักเตะสำรองที่เปแอสเช กลายเป็นนักเตะคนสำคัญของสิงห์ผยอง มาร์โก้อเซนซิโอ นับตั้งแต่เขาเปิดตัวกับทีมไม่มีนักเตะพรีเมียร์ลีกคนไหนที่ยิงประตูได้มากกว่าเขา เขายิงได้ เจ็ด ประตูจาก ห้า นัดหลังสุด เขายิงประตูได้ทุกๆ ห้าสิบห้า นาที เขายิงได้ สิบสอง ประตูในฐานะตัวสำรองของ ยู ซี แอล ซึ่งมากที่สุดในประวัติศาสตร์ เขามีส่วนสำคัญทำให้ทีมชนะคลับบรูช สามศูนย์ และพาทีมเข้ารอบ แปด ทีมสุดท้ายของยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกอีกด้วย และล่าสุดตามข่าวนะครับ ตอนที่เปแอสเชปล่อยยืมไม่ได้ใส่เงื่อนไขห้ามลงเล่นเมื่อเจอทีมแม่ นัดต่อไปใน ยู ซี แอล ต้องเจอกับเปแอสเชซึ่งเป็นทีมเก่าที่ปล่อยเจ้าตัวมา น่าลุ้นน่าติดตามว่าเขาจะยิงประตูได้อีกไหม เดอะแบกคนใหม่ของสิงห์ผยอง มาร์โก้อเซนซิโอ แปด นัด สามร้อยแปดสิบหก นาที เจ็ด ประตู สัญญาถาวรควรมาได้แล้ว ดูโอคนใหม่ของมาคัสแรชฟอร์ด Football Player ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามกันด้วยนะครับ